บ้านน้องอยู่ฝั่งขนอนบ้านพี่อยู่ฝั่งคะนี
นั่นบ้านอะไร
บ้านเบญญาภาไง
แล้วจองเท่าไหร่ จอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราทีมงานบ้านเบญญาภานะคะ จะพามาชมโครงการบ้านของเรานะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ จะตั้งอยู่ที่ตำบลวังเย็น อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรีนะคะ โดยพื้นที่บ้านหลังนี้นะคะ มีเนื้อที่อยู่ที่ หกสิบห้า ตารางวา ขนาด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และ หนึ่ง ห้องโถงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบ้านหลังนี้กันนะคะ ไปกันเลย
และบ้านหลังนี้นะคะ สไตล์โมเดิร์นมินิมอล ตกแต่งด้วยไฟกิ่งสวยๆเลยค่ะ และห้องโถงของเรานะคะ ตกแต่งด้วยไฟ chandelier สุดหรูเลยค่ะ
สองห้องนอนพร้อมลายกระเบื้องตกแต่งแบบสไตล์มินิมอลค่ะ และนี่คือส่วนของห้องน้ำนะคะ เชิญชมกันได้เลยค่ะ
และนี่คือในส่วนของห้องครัวนะคะ เคาน์เตอร์และซิงค์นะคะ พร้อมใช้งาน มีตู้เก็บของให้ด้วยนะคะ
หน้าบ้านของเรานะคะ เป็นถนนคอนกรีต รั้วรอบขอบชิด พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางค่ะ
บ้านสวยขนาดนี้รีบ ๆ มาจองกันนะครับ
จองเลย จองเลย จองเลย